สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนล วันนี้ฝนตกๆพี่น้อง บ่าวต้อมเจอของดีอีกแล้ว เห็ดปวกหัวดำพี่น้อง พอได้อยู่นะพี่น้องนี่ พอได้นะพี่น้องนะ ดอกสวยๆนะพี่น้อง พอได้เห็ด พอได้แกงพี่น้องไว้ง่ายจ้ะ เอ้พี่น้องนี่ ดอกเล็กๆก็มีนะพี่น้องนี่ ดอกเล็ก เดี๋ยวบ่าวต้อมจะลื้อก่อน เดี๋ยวบ่าวต้อมจะขุดทีนี้ เดี๋ยวบ่าวต้อมให้สาวลุงถ่าย ฝนตกพี่น้อง ถ่ายคนเดียวไม่ได้มานี่ เดี๋ยวต้องให้สาวลุงถ่ายให้ พอได้นะพี่น้อง ดอกอย่างนี้เดี๋ยวบ่าวต้อมเอาไปดองพี่น้อง น่าจะได้ดองพี่น้องนะ สวยใช้ได้เลย นี่พี่น้อง
ยังพอได้แกงจ้ะพี่น้อง ถ้าแกงแกงได้เนาะบ่าวต้อมเนาะ
แกงได้
แต่ส่วนมากไอ้รุ่นนี้สาวลุงจะเอาไปดองจ้ะ เนาะบ่าวต้อมเนาะ ดองให้พี่ให้น้อง ให้พ่อให้แม่อยู่บ้านจ้ะ นี่นะพี่น้อง อ่ะ
นี่ลูก
ต้อมดื้อ ฝนตกจ้ะพี่น้อง
บ่าวต้อมเปียกหมดแล้ว
บ่าวต้อมเอายับมาใกล้ๆ นั่นแหละ บรรยากาศฝนตกๆเนาะบ่าวต้อมเนาะ เลยบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานกันมาจากมาเนี่ย
ทำงานไม่ได้อีกแล้วพี่น้อง ฝนตกอีกแล้ว อยู่ภาคใต้ต้องทำใจนะพี่น้อง เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกนะจ๊ะ ฝน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวต้อมในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับ เพื่อให้บ่าวต้อมมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามบ่าวต้อมด้วย ปวกกินขาสาวลุง ปวกกินขา หลุดออก หลุดออก
<laughs> ฝนย้อยตาบ่ บ่าวต้อม
ฝนย้อยใส่ตา ได้หมดเลย ถอนดีกว่านะสาวลุงนะ
ถอนเอา ถอนเอา มันบ่นั่น บ่าวต้อม ถอนเลย มันขาใหญ่เลย ขามันจ่อยนะ มันบ่อวบคือดอกโพมๆเนาะ บ่าวต้อมเนาะ มันบาน เริ่มบานแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
เนี่ยบ่าวต้อม เอาทางพุ้นก่อนบ่ อ่ะ มาทางพี่ก่อน อ่ะ หักเอาเลยก็ได้ หักเอาเลยก็ได้บ่าวต้อม ฝนมันตกเนาะ มันเลยถอนง่ายเนาะ
เนี่ยพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ สวยๆ ฝนตกแต่เมื่อคืนเลยนะพี่น้องนะนี่ ไม่ได้ทำงานพ้นวันนี้บ่าวต้อม หมานหมานหมานคือเก่าพี่น้อง
ดอกพุ่มๆ บ่าวต้อมเอามีดจิ้มเอาเด้อหน่อยเด้อ
ครับ ครับ
เอามีดนะบ่าวต้อมตัดเลย นี่เด้ นี่เด้ เอาดอก
ดอกนี้ก่อนนี่
<laughs> หลงเหลือดอกโคมอยู่เนาะ ดอกจุ่มๆอยู่เนาะ
ยังพอได้อยู่พี่น้อง ยังพอได้อยู่
ระวังหักนะบ่าวต้อม เกือบจะเต็มตะกร้าแล้วเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับผม
ถ้าเสียงบ่ได้ยินก็ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกจ้า
ฝนมันตกพี่น้อง
ออกมาส่องเบิ่งคือเก่าเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับ
ออกหม่องเก่าอีหลีจ้ะพี่น้อง โพนนี่ออกคู่ปีได้จ้ะพี่น้อง แต่ปีก่อนนะออกหลายเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ออกหลาย
ตอนที่บ่าวต้อมยังบ่เฮ็ดคลิปเนาะ
ออกหลายกว่านี้
ออกหลายกว่านี้จ้ะพี่น้อง ประมาณสัก 5 โล 4 โล 5 โลเนาะ เอารอบก่อนเนาะที่ว่าเอาไปขายอะเนาะ
ครับ นั่น
แต่ว่ารอบนี้หัน นี่บ่าวต้อมนี่ รื้อออกก่อนเนาะ ไอ้น่าจะเป็นปลวกหรืออหย่างกินสักอย่างเนาะ แม่นบ่
ใช่
นี่นะขาใหญ่ๆพี่น้อง
ดอกสวย
นั่นเด้ นำขานะบ่าวต้อมนะ นั่นนะ
นู่นๆ อยู่นู่นหลาย ขอลูกสวย ดอกสวยๆนี่
ดอกงามเนาะทางนี้เนาะ
ดอกงามจังเลย
พี่น้อง
กินได้คือเก่าพี่น้องแบบนี้ กินได้เหมือนเดิม นี่
รื้อกองทางออกเนาะบ่าวต้อม มัน
มันเลยหัก เนาะ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็ดอกใหญ่พี่น้อง
เออ ดอกสวยๆพี่น้อง ใหญ่ๆ สวยๆ
เต็มหน้าบ่าวต้อมเลยนะ
<laughs> สวยๆเลยพี่น้อง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน
แบบฝนตก
แบบฝนตกครับ สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง
จ้า สวัสดีจ้า งามแล้วบ่ต้อม งามค่ะยังไงเนาะ